หลักร้อยสูตรที่1งวดวันที่1กรกฎาคม67งวดที่แล้วสูตรนี้เข้า งวดหน้าสูตรนี้ จะเข้า ต่อหรือไม่ ก็มาดูกันครับว่ามีเลข อะไรบ้าง ดูเป็นแนวทางก่อนเดี๋ยวค่อยมาพิจารณาอีกทีหนึ่ง เผื่อจะมีสูตรที่2ตามมานะครับ งวดที่แล้วหลักร้อยสูตรนี้เข้าอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสถิติย้อนหลังอีกสัก หน่อยหนึ่ง อย่างงวดนี้4 5 7วันที่15นะครับ4 5 7 0 1ออก0 6 3มา0นะครับ งวดที่16 0 1 3 6 7ออก3 9 5มา3งวดที่17 3 4 6 9 0ออก6 0 3มา6วันที่18 9 0 2 5 6ออก6 2 6มา6 วันที่19 89145 ออก481มา4ครับ วันที่20 89145ออก598นะ มา5งวดที่16 56812ออก116มา1งวดที่22ออก690นะครับ เลขเด่นหลักร้อยก็6 7 9 2 3มา6งวดที่23 89145หลักร้อยออก593มา5วันที่24หลักร้อย5 6 8 1 2ออก504งวดที่แล้วโพสต์ให้ดู ถ้าใคร คิดว่าเขียนเลขเอาก็ ไปดูนะครับ ลงให้ดูแล้วงวดที่แล้วนะเข้าตามนี้ งวดใหม่01367นั่นแน่จะมาหรือไม่ครับ ระวังนะครับ ตอนแรกไม่เอาพอจะเอามันอาจจะไม่มา เด่น01237นะ01367อันนี้พิมพ์ผิดอีกแล้วเนี่ย ที่จริงเด่น01367 01367นี่แหละครับ01367งวดที่แล้ว56812 แก้ไขแล้วนะครับ 01367 มันมึนนะครับไหนจะคำนวณไหนจะ จัด โพสต์ YouTube ไหนจะเจาะเลขไหนจะดึงเลขนะครับ เป็นข้อมูลนะครับสำหรับเลือก ที่เอาไปเสี่ยงโชค วันที่1 กรกฎาคม67นะครับ 01367 จะมาหรือไม่นะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจนะ บางทีอาจจะไม่มาต่อเดี๋ยวมาดู สูตรอื่นๆอีกครับเราจะต้อง ประมวลผล วิเคราะห์เจาะลึกกันอีกทีหนึ่ง ส่วนใครที่ไม่อยากที่จะคิดเองก็อยากจะสมัครเป็น VIP รายปีนี่ ก็สมัครได้เลยครับ เศรษฐีพันล้าน111นะครับ LINE ID เอาดอกไม้มาฝากกันด้วยครับจะได้ สบายตาสบายใจกัน หวยไปออกหวยพุ่มพวงนะครับ ที่อาจารย์ก็คำนวณเข้าอยู่นะ หลัก ข้างบนนี่ ไปออกพุ่มพวงทั้งบนทั้งล่างเลยครับอายุ31ตอนเสียชีวิตพ.ศ.เกิด2504มาครบแล้วครับเสียชีวิตวันที่13อายุ31 2504มาครบ แล้วครับงวดใหม่ นะเราก็มาคำนวณกันต่อครับ ไม่คาดคิดเราจะไปออกพุ่มพวงนะครับแต่ของอาจารย์ก็ยังเข้าอยู่ครับ นี่คือหลักร้อยนะครับสถิติ ตามที่เห็นนี่ ดูนะครับขยายหน้าจอดูเอา นี่ครับสถิติ แคปหน้าจอไว้ไปเทียบก็ได้ มันเข้ามา20ของงวดแล้วครับมันก็เสี่ยง จะเข้าต่อหรือจะหลุด ดูเป็นแนวทางก่อนนะครับ งวดใหม่นี้ เด่นร้อยสูตร1 01367อย่าลืมนะครับแอดไลน์มาได้ สมัครเป็น VIP รายปีนะครับ โอเคครับ ขอให้โชคดีทุกคน